สวัสดีแฟนหงแดงทุกท่านนะครับผมกลับมากันในนัดที่สี่ของเรานะครับผมมาพูดถึง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันบ้างนะครับผม แผนในวันนี้นะครับผมที่คาดการณ์นะครับในสื่ออังกฤษที่ได้เผยมานะครับคาดว่าจะ ลองใช้ในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผม แผนนี้นะครับซึ่งเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะเป็นแผนที่ผมชอบมากๆเลยนะครับสมัยผมเล่นบอลเนี่ยผมก็จะใช้แผนนี้เป็นหลักเลยนะครับผม ก็ในเมื่อหลายๆคนชอบว่าทีมของเราว่าหลังเนี่ยรั่วนะครับผมถ้า ถ้าคิดว่าหลังของเราเนี่ยรั่วนะครับผมแผนนี้นะครับผมว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ เราจะปล่อยให้ฟูลแบ็กของเราทั้งสองคนนะครับเติมเกมอย่างเต็มที่เลยโดยที่เราจะปักหลัก กองกลางสองตัวนะครับที่เป็นกลางรับสองคนคือเฮนเดอร์สันหรือว่าฟาบินโญนะครับผมก็ ให้เขาเนี่ยลงมาทดแทนในตำแหน่งที่เวลาเขาเติมขึ้นไปนะครับผมว่าแผนนี้ ดีนะครับคือซึ่งแผนนี้ครับเจเกนคล็อปเคยใช้นานแล้วเหมือนกันนะครับผมจำไม่ผิดนะครับเคยใช้แล้วตอนนั้นเป็นฟาบินโญคู่กับเฮนเดอร์สันด้วยนะครับผมบอกเลยว่า กลางรับเรานี่ปึกมากๆครับผม ส่วนเจ้าหนูคาวันโยนะครับผมมีสิทธิ์อาจจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงในวันนี้นะครับผมนัดแรกของลีกของเรานะครับผมคิดว่า คิดว่าน่าน่าสนใจนะครับน่าลองให้ คาวันโยลองเล่นดูก่อนนะครับส่วนตรงนี้นะครับคนที่ลงมาทดแทนได้ก็เป็น ฟิมิโน่นะครับผมซึ่งเป็นตำแหน่งแจ้งเกิดของเขาตั้งแต่สมัยอยู่ฮอฟเฟนไฮเลยนะครับผมซึ่งสมัยนั้นนี่คือ หาตัวจับยากมากครับฟิมิโน่ของเรา ก็แผนก็จะออกมาในหน้าตาประมาณรูปที่ผมทำไว้ประมาณนี้นะครับผม ส่วน บอลหมัดนะครับผมก็ น้องใหม่ก็อย่างโซลันกี้นะครับผมอาจจะกลับมาเจอทีมเก่าอย่างเรานี้ไม่แน่ใจว่าจะฟิตลงทันหรือเปล่านะครับแต่ถ้าลงมาก็คงไม่น่าจะกล้ายิงทีมเก่าของเรานะครับผมถ้ายิงก็น่าจะไม่ได้กลับบ้านนะครับผมก็ ปิดประตูเลยครับขังไว้เลยครับผม ก็คิดว่าแผนนี้เป็นอย่างไรแล้วก็หรือว่าอาจจะกลับไปใช้แผนเดิมยังไงใครคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับผม ส่วนตัวแล้วผมชอบแผนนี้มากๆเลยครับผม โอเคไว้กลับมาคุยกันหลังเกมอีกทีครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ